สุดปังคุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 เข้ารับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ สาขาผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี นับเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ และถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่คุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 ได้รับในสาขาผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ผลงานและบุคคลในแวดวงบันเทิง ที่มีอิทธิพลและสร้างปรากฏการณ์ไวรัลในปีที่ผ่านมาและ หนึ่ง สอง สาม และเพื่อเชิดชูความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ ที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพน่าอยู่ และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ โดยงานประกาศผลรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ ได้จัดขึ้นในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าสยามสแควร์วันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะดิฉันธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันฝึกอบรม B&S 789 นะคะก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับรางวัล The Viral Hit Award ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งแรกของรางวัลที่เขาจัดขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับเกียรติได้มารับในสาขาผู้บริหารดีเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ค่ะ ความตื่นเต้นมีมากน้อยแค่ไหนแค่ไหนอะคะเพราะว่างานก็จัดเป็นปีแรกด้วยแล้วก็คุณชนกได้รับรางวัลยิ่งใหญ่ด้วยผู้บริหารยอดเยี่ยม
ความตื่นเต้นก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มายืนตรงนี้และก็ได้มีโอกาสได้รับรางวัลชิ้นนี้
ค่ะสำหรับรางวัลที่ได้รับไปจะสามารถนำไปต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
เอ่อรางวัลนี้ที่รับไปจะนำไปสร้างเสริมคุณงามความดีนะคะให้แก่ประเทศชาติไทยของบ้านเรานะคะแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่ยอมรับและยังไงก็ตามฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสถาบันฝึกอบรม B&S 789 ที่อยู่คู่คนไทยแล้วก็ภายใต้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขมา ยี่สิบสี่ ปีเต็มแล้วค่ะ
ค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงสถาบันหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ปีนี้จะมีพัฒนาอะไรเพิ่ม
ในช่วงปีนี้
อ๋อในช่วงปีนี้เราก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็
อะไร
อี เอส บี นะคะพฤติกรรมการให้บริการสู่ความเป็นเลิศค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ สอง หก สี่ ณัฐธัญชนกผลดีค่ะ
ค่ะ
มีช่องทางออนไลน์อื่นที่มาฝากได้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีนะคะ TikTok ที่โบนัสบัตเตอร์ฟลายค่ะ
ค่ะวางเป้าหมายของปีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะสำหรับเป้าหมายที่จะได้สำหรับสถาบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป้าหมายก็เช่นเดียวกันก็กลับไปที่เรื่องเดิมนะคะว่าเราจะเน้นในเรื่องของพฤติกรรมการให้บริการไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะเพื่อให้เป็นที่ยอมรับไปยังทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
อืมมีแผน project อะไรบ้างไหมคะสำหรับปีนี้
แผนโปรเจกต์ที่คิดไว้อะเหรอคะก็มีในเรื่องของบุคลิกภาพปี
ใช่
สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีจิตวิทยาในการขจัดข้อโต้แย้งนะคะ จิตวิทยาในการดูแลผู้ป่วย สื่อสารอย่างไรให้งานมีประสิทธิภาพ และทำอย่างไรให้องค์กรรักกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะคะ แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวหรือ หก ดาวขึ้นไปตรงนี้ก็ยังคงขาดแคลนอยู่นะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมบริการยังคงต้องมีการพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพก็คือคนไทยส่วนใหญ่คือให้ความสนใจเยอะมากนะคะปีนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆเหล่านี้นะคะ เอ่อ คำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ยังไงก็ตามเรายังคงต้องคงคอนเซ็ปต์ เอ่อ ในเสน่ห์ของคนไทยนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของคำพูดมัดจำการกระทำมัดใจทุกอย่างต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ